ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของแม่จิตนะคะ แม่จิตบอกให้ฟังว่าฝันว่าได้ขี่รถนะคะ ขี่รถนี่คือได้เอาข้าวใส่รถพร้อมนะคะ เพิ่นว่าคือฝันดีแท้เนาะค่ะ แนวทางของแม่จิตจะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
ช่องหยังนะช่องแม่
สมจิตอาจดวงดี
สมจิตอาจดวงดี เข้าไปติดตามให้เพิ่นเด้อพี่น้อง ลงคลิปหยังแม่
คลิปสั้นคลิปเรียวเฮานั่นล่ะ
ในเฟซนะคะ
เนื้อหาทั่วไปบ่
ทั่วไป
เนื้อหาสาธารณะทั่วไป
อ๋อ ลงคลิปเกี่ยวกับแบบเฮ็ดทั่วไปแม่นบ่คะ
บ่ กะนี่แหละ เฮ็ดกับเฟซบุ๊กเพิ่นนั่นล่ะ
บ่แม่น
ระบบเพิ่นส่งมาให้
มื้อนี้แม่ถ่ายคลิปอีหยังเนาะคะมื้อนี้
มื้อนี้แม่ถ่ายคลิปอัน มื้อนี้ไปนาคือสวยแล้ว
ถ่ายคลิปบ้านๆ
อ๋อ ถ่ายคลิปอยู่นำบ้าน
แม่น เฮ็ดชีวิตประจำวันของเฮา วันนี้ถ่ายคลิปข้าวโพด ปลูกข้าวโพด วันนี้
ข้าวโพด การเกษตรประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ก็ไปติดตามได้ทางเฟซบุ๊กนะคะ
หลายอยู่ เพิ่นติดตามได้ 5,000 กว่าเลย
โอ้ หลายอยู่ค่ะ
คลิปสั้นคลิปเรียวเฮ็ดไปเนาะแม่เนาะ
จ้ะ เฮ็ดไปหาเพิ่นได้ตุน เพิ่นเหลียวเห็น เพิ่นบ่เหลียวเห็นแล้วก็สร้าง
เฮ็ดไป
ฝากติดตามให้แม่แล้วเด้อค่ะ แล้วงวดนี้คือได้ยินข่าวว่าฝันน่ะ
เมื่อคืนนี้แม่ฝันว่าแม่ไปอัน เอิ้นอันยายบานหน้าทุ่งนี่นะ ขี่รถไปนำ มาจักขี่รถคันนี้แหละ อันยายบานว่า โอ้ย คันใหญ่โพด ข่อยบ่ขี่นำเจ้าดอก ว่าซั่น
จ้า
ยายบานผัดมีอันถุงข้าวสารนำ
จ้า
ว่าอันสิเอาข้าวไปให้ผู้ใดบ่นี่ ก็เลยเอิ้นมา มา มาขี่นำยาย ยายสิพาไปก็ได้ ว่าซั่น
จ้า
บัดนี้มันเลยอัน เราเลยเอาอันถุงข้าวสารน่ะหิ้วกระเตงกระเตงกระเตงมา มาฮอดรถขี่ไปบ้านอันหมู่ 11 นั่นแหม
จ้า
เลยว่า เอ้า เลขมันสิบ่ตรง 11 สินั่งคิดอยู่ผู้เดียวเจ้านี่
อย่าบอกได้ว่างวดว่าหันออก 22 งวดนี้ออก 11
แม่ก็เลยคิด เอ้า มันสิบ่ตรง 11 ติ ว่าหันลูกสาวฝันได้ 10 ได้ 22 ก็ดอก
แล้วงวดนี้ลูกสาวฝันได้หยังน่ะ
บ่ทันละว่า แกบ่ทันละบอก
บ่ทันบอก
ทันบอก
ถ้าเพิ่นได้เพิ่นสิบอกมันบ่
แม่น เราสิอันนั้นเอง บ่ต้องไปจู้จี้ลาว ลาวว่า
แล้วแม่ตีจังไดเนี่ย
แม่ก็บ้านเลข เลขบ้าน อันเลขหมู่ 11 นั่นแหละแม่ตีน่ะ
กับเลขรถป้ายคลิปเด้
กับเลขรถนั่นเด้
เลขรถตัวใดแม่
9273
9273
มันจะออกเข้ากับรถนี่แหละ
ไปหมู่ 11 บ่แม่
แม่น ขี่รถไปหมู่ 11
73 ก็สิเลขสามตัว 273
เอาก็บอกไปเบิดแล้วบ่ เฮาก็กันไว้เบิดบ่
ก็ไปบ้านหมู่ 11 เนาะ
เฮาไป เฮาปั่น เพิ่นเอาเฮาไปใส่เด้นั่น
เอาตรงไปหาบ้านหมู่ 11
หามันออกอันเลขท้ายหน้าหลังลอตเตอรี่นั่น มันอยากเป็นอยู่ดี
รถมอไซค์ 92
73 9273
ตามที่จริงมันจะออกรถดี
เพราะว่าข่อยขี่รถคันนี้แล้วบ่
เห็นห้าอันเห็นห้างวดอีเอ็นทึกนะ
เนาะ
ผัวฝันว่าผัวไปนอนอยู่อันใกล้รถ มันออกเลขรถมันเนาะ ฝันผัวว่าฝันไปนอนอยู่อันโบ
เลขสามตัวก็สิเป็น2 273กับ927
927กับ273เลขสามตัวมันเลขสี่ตัวเนาะเฮา
แล้วแม่ติ จ้าแม่น
กลับไปแบบนั้นเอา
แล้วแม่มักตัวใดนี่เลขรถ ตัดให้แล้ว927
แม่ก็มัก
92 กับ73
92แล้วแม่ก็ได้
มัก92กับ11นี่บ่ จั่งบ่ได้กลับ
11มันบ่ได้กลับเนาะ <laughs> ซื้อง่าย
ไปค่ะ ข้าวสารเพิ่นเอาไว้ไสไว้ตรงกลางเลยบ่
บ่แล้วหิวกำลังสิขึ้นท้ายรถพอดีเมื่อก่อน
อืมฝันน้อยๆนี่
วันน้อยๆว่าสิแล้วสิแจ้งนี่
อืม
ลุกขึ้นไปมาเข้าตี 4แล้ว
กลับมานอนใหม่
มาเคิม มานอนแล้วเคิมไปแล้วก็ฝันเลย
นี่มันอยากชอบฟันแต่ช่วงนี้แหละ
อืมมักสิฝันช่วงเรา
แม่น
บัดคน
ก็เลยว่าเอ้า ไปฝันไปหยังกับอีบ้านว่าซั่นคิดอยู่ผู้เดียวว่า แต่เก่าบ่เคยฝันหาอีบ้านจักเทื่อนะว่าซั่น ก็เลยคิด แต่ว่ามันมีกระสอบข้าวนี่เลขเข้าบ่ก็เลยคิดแบบนี้เด้ความหมาย
อันกระสอบข้าวนี่ก็ใส่ท้ายมอไซค์เลย
แม่นที่เอาขึ้นขี่ไปนำกันวางท้าย
ไว้เอาไว้กะ
มันยกขึ้น
แม่เป็นคนขับเอากระสอบข้าวไว้ตรงกลาง
อยู่ข้างท้าย
ตรงท้าย
อยู่เอาคนทันละขึ้น
คนทันละขึ้น
อืมตื่น
แต่
เอาตั้งท้าย
เลยบัดนี้
ว่า
ก่อน
ตั้งท้ายมันว่ามันหนักก็เลยเอาสอบเข้าขึ้นก่อน
อืม
บัดที่นี่แต่ว่าในตัวในฝันนั่นคนน่ะอยู่ปากทางเข้าบ้านหมู่11เด้กับรถกับคนกับผู้สิพากันไปนี่
อืม
<laughs> ก็เลยว่าเอ้าเฮาสิไปหยังเว้ากันอยู่คำนี้น่ะเฮาสิไปหยังบ้านเพิ่นว่าซั่น
อืม โอ๊ยคันหนูตีหนูก็ตีเลขอันนี้ล่ะ เลขรถนั่นล่ะเนาะเอาเข้าใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์แหม
แม่นที่ตีเลขรถ
เลขรถมัน9273พี่น้องตัดคู่หน้าสามตัวมันจะเป็น927ตัดสามคู่หลังมันจะเป็น273ตัดสองตัวหน้าสองตัวท้าย
แล้วมันสิออก 7 73เลขท้ายน่ะเนาะมันบ่เลขอยู่ท้ายนั่น
นะมันจะเป็น 92กับ73เพราะว่าเอาเข้าแหม สอบเอา
สอบข้าวสาร
กระสอบข้าวสารท้ายๆมอเตอร์ไซค์แต่ว่าสิพากันขับรถไปหมู่
มันได้เลขเข้าเลขมันเข้าเลย
คันมีเข้านี่มันเลขเข้านะความ
11 ไป
เลขมัน
หมาย
บ้านหมู่ 11นะคะ
เข้า มันเข้าในท้ายรถนั่นแหละเลข
แม่นอยู่ท้ายน่ะคันนั้นก็สิแม่น73รึ92บุ เพิ่นเอาใส่ท้ายรถแล้วแม่ก็ตื่นเลย
แม่น
ค่ะแม่นผู้ลางคน
เว้ากันอยู่ในฝันเอ้าเฮาสิไปหยังบ้านเพิ่นว่าแต่ซ้ำนี่แหละก็ตึกสะเดิดขึ้นเลย
รถเรียกมันคอยอยู่
อืม
แต่ว่า
เลขหัวไก่มันจะสั่น
ในฝันนั่นเว้ากันอยู่ว่าสิไปบ้านเพิ่นแต่ว่ารถกับคนกับเอาสอบเข้าขึ้นนั่นไปอยู่ประตูทาง ประตูโค้งบ้านเพิ่นเลยสิเข้าไปบ้านเพิ่นเลย
อืม
ไปหยังอยู่พุ่นคนนี้ก็เลยคิดงงๆ
รถคันแดงนี่บ่แม่
<laughs> รถคันแดงนี่แหละแม่ขี่ซุมื้อ
แล้วรถคันนี้เคยฝันเกี่ยวจักเที่ยบ่
บ่แม่นรถแม่นะรถซุมนี่
รถข่อยนั่นนะคันนะ
รถเพิ่นมาหน้า
คนโม
บ่น่ะแม่คันใหญ่ๆบ่แม่นติรถแม่
เออนั่นแหละของไม่จิตคันนี้แดงๆนั่นแหละ
ก็นั่นล่ะคันนั่นล่ะ
จิตคันนี้
แม่ฝันเกี่ยวคันนี้บ่
ตั้งท้าย
เมื่อคืนนี่ฝันเกี่ยวคันนี้ แต่ตอนมันออก37นั่น มันบ่ได้ฝัน มันพาล่มเลย
ความจริงผ้าลมแล้วออกเลย37
อืม
ออก 37ล่างเลย
ล่าง งวดนี้ฝันว่าเอาสอบเขาใส่ท้ายรถมันก็สิบ่เต็มๆคือเก่าตินี่ 73นี่
บาทนี้ ก็เลยเจ้าของพัดลืมว่ารถมันอยู่ดีๆมันก็พาล่มตีโค้งไว้หน่อยๆนึงล่มบึ้มลงกระเจ้าเลี้ยวเบิ่งหมดคุ้มเลย
อืม
มันดังแห้งมันถึงมันเบิ้ลได้แล้วก็รถคนก็ทิ่มรถรถก็ ดังเป็นบ่ล่ะมือหลงบิดเนาะ
จ้า
มันก็ดังบึ้มขึ้นไปแห้ง
คันมันบ่ล้มแม่ลงบิดแม่นพาแม่บินพุ่นแล้วนะ
บาทนี้ก็เลยว่า
คือกล้าขี่คันใหญ่
ฮะ
<laughs> คนอายุ50 60แล้วคือกล้าขี่รถคันใหญ่
ก็เลยว่า เป็นหยังวะมันก็พากูล่มเพื่อนมาเบิ่งมองสถานการณ์สิล่มมันบ่เป็นแต่ล่มจักหน่อยเลยดิมันล่มลงเลยเอา
จ้า อืม
ฮอดบ่อีก3 มื้อมาเลขออก
ก็บ่ซื้อ ก็บ่ซื้อจักบาท
37 ล่างบ่ได้คิดว่ารถสิฟ้าลมเลขออกเนาะ
ป๊าดงวดนี้บ่ได้ล่มเด้อค่ะฝันว่าเพิ่นเอาเข้าใส่ท้ายรถทะเบียนรถ9273งวดนั้นบ่ได้ฝันมันล่มมันออก37ล่าง
บ่ได้คิดคำนี้เลย
งวดนี้ สิเป็นคืองวดนั้นบ่เนาะ เอาเข้าใส่ท้ายรถ
เอาเขาขึ้นท้ายรถคันว่าขึ้นคำว่าเอาเขาขึ้นนี่มันก็สิขึ้นบน
แล้ว จะไปบ้าน หมู่
เข้าแล้วมัน
นี่ละ
11
ก็สิเข้าเลขมันก็สิเข้าท้ายรถวะเอาเข้าเนาะ
ท้ายรถมันคือ 73เด้อพี่น้องตัดฮอดให้3ตัว273เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เข้า
มันเลขมันอยู่ในอันกระบวนการ
ไทย อยู่ในรถนี่ล่ะ
เลขตัวเก่าเลยดิเนาะเลข22ตัวเก่ามันก็มาแม่
ค่ะมันผู้ฟันแม่นมันสิออกอยู่ในรถเพราะว่าเขาใส่ท้ายรถแม่มันบ่ได้ตียากเด้นี่
แม่น
แม่นบัดนี้งึดบ่อันเลขออก22นี่ เบอร์โทรศัพท์เจ้าของก็ 22มองกล้องอีพ่อยแม่โอ้ยสนุก <laughs> อยากให้เอา
แม่น วันนี้ลูกสาวโทรมาบอกให้ซื้อ
ก็ 22 กับ33มันว่าซื้อขึ้นไว้น้ำแน่แม่ว่าซะ
กับ 33 แม่ก็บ่ซื้อจักบาท
มือมันโทรมามันส่งเลขมามันว่าไอ้แม่เต็มเน็ตให้แล้วกลางวันซะแล้วบ่นี่
อืม
กลางวันเราสิเอาเงินไปซื้อเลขหรือสิเอาเงินเติมเน็ตให้ลูก
อืม
ก็ตัดสินใจได้เอาเงินเต็มเน็ตให้ลูก
มันตัดสิบ่ได้
แม่น
ก็เลยบ่ได้ซื้อฮอตเลข
อันเลขบางทีเขาเจ้าก็เซ็นได้เด้อเนาะ
เส้นได้แต่ว่าเฮาพี่นักกังวลว่าสิไปซื้อน้ำไผ่
แม่น จ้า
มันใกล้เคียงแล้ว
โอ
มือตัว้สิซื้อนะ
จ้า
ตัดสิบ่ได้นะมัน
คันลูกว่าเอาเงินมาสวนอยู่สมองแม่คันมีว่าคันบอกไปเฮ็ดอันนี้แหละเอาเงินมาสวนสมองแม่สิคิดอยู่เบิดมื้อ
อืม
ว่าเงินกูเอาไปใช้ให้อีนี่
นี่ดิ
แล้วบัดนี้เงินกูสิเหลือจักบาท
เอาก็เจ็บเฟือง
กูสิกินหยัง
จ้า
โค้งบ่
บัดนี้มือใหม่ฮะมันว่าอาม่าคอยซื้อกินแน่เอาใช้ให้นี่แม่สิกังวลตรง
เจ็บไปไว้
อื
แบบนี้แม่
ม
ก็เลยสับสนเลยบัดนี้
อ้าวขอบคุณแม่หลายๆที่เอาแนวทางมาแบ่งปันนะคะให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่จิตนะคะ
เสียงกาคือฮ้องแรงแท้
โอ้มาอยู่นี่เขาจะเห็น
สร้างมันอยู่พุ่นมันบ่ได้มาเฮา